สวัสดีครับทุกคน อันนี้ อยู่ในช่วงอะไรไม่รู้ เอ้า น้องฟุกจัดร้าน แต่คือเราไม่ได้มีร้านเป็นของตัวเองอะ อันนี้ เป็นส่วนหนึ่งใน vlog ละกันเฮ้ย vlog มี อี พี สองแล้วเว้ย คือ ที่ร้านเรา ร้านเราด้วยว่ะ แต่ไม่รู้ว่าลงคลิปไปจะออกหรือยัง เฮ้ยยังไม่ออก ก็ทำไปก่อน วันนี้ร้านมันเพิ่งเปิดใหม่ใช่ไหม ใช่ ไม่ต้องมาถามเช็คไว้เรารู้คนเดียว แล้วเราก็เลยต้องมาจัดของ แต่ว่ายังไม่ยังไม่มีพี่ผู้จัดการมา เพราะว่าพี่ผู้จัดการเขาติดประชุม ได้บาริสต้าปุ๊บคุณได้อะไรอีก พนักงาน พนักงานอะไร ทำความสะอาดดิ แต่แต่ก็โอเค ถึงพูดไปก็ก็ไม่แย่หรอก เพราะว่าเข้าใจ เพราะว่ามันไอ้นี่ไง มันแบบเป็นร้านใหม่คือฟุกอะ ไม่ได้เป็นนานนะ เดี๋ยวคิดว่าเฮ้ยเก่งกาจสามารถพอเข้ามาอุ้ยทำไมน้องชงช้า ไม่ใช่ก็ระดับหนึ่งเพราะว่าเพิ่งฝึกได้วันเนี้ย ฝึกต้นเดือนนี่เดือนอะไรวะต้นเดือนพฤศจิกา คุณแล้วผมฝึกได้แค่ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเองอะ แล้วผมก็ย้ายมาสาขาสาขาใหม่ คือว่าก็เออก็ใหม่แหละก็ใหม่ ใหม่ไหมล่ะดูเอาไหมอะ เครื่องยังไม่แกะทุกอย่างนะ นี่ ก็กูพูดไปเยอะมากทุกคนแต่กูลืมอ่าน เนี่ย ลองค่ะ ตรงนั้นเช็ดยัง ไม่แน่ใจ เช็ดอีกรอบหนึ่ง ดีกว่าอ๋อเช็ดแล้ว ก็ว่าอยู่ทำไมมันสะอาด อ่ะเช็ดอีกรอบหนึ่งแต่เขาเป็น perfectionist อะไรเงี้ย นี่วางเท้า นี่ใช้อันนึงก่อนอันนึงเก็บไว้ เป็นแปรงปัด ปัดกาแฟนะคะ แปรงปัดกาแฟไว้ตรงนี้ คือ เหมือน เหมือนเหมือนจะเป็นภูมิแพ้ภูมิแพ้ร้านตัวเอง โอ้ย โอ้ยพูดร้านตัวเองเดี๋ยวคิดว่าเปิดสาขาไหมผมไม่ได้ ตอนนี้นะตอนตอนโตต้องรวยละ ตอนนะตอนเนี้ย ผมเปิดสาขาคือผมเปิดร้านเขาเนี่ยแหละช่วยจัดการเนี่ย คุณควรให้ค่าขยันเขาด้วย แต่ว่าได้ก็ดี แต่ได้ก็ดีแต่ได้ก็ดีนะครับ ดูฝุ่นด้านล่างนั่นสิคุณเห็นนั่นไหม คุณเห็นหรือเปล่า ในกล้องอาจจะไม่เห็นหรือเปล่าวะ แต่เชื่อเถอะว่ามัน ว่ามันใหม่จริงแล้วมันเป็นแบบ iPhone เป็นไร ผมอัดอัดอยู่แล้วมันหยุด ความจำก็เหลืออีกตั้งเยอะ คุณจะพอผมทำไมอ่ะ งั้นก็ได้แหละ คืออยากให้เห็นหน้าอัน ของเจ้าของช่องนะ จะเล่นแบบหน้าอันแบบ อะไรอย่างนี้น่ารัก ก็ไม่กล้าพูดว่ะ มันแบบ อืมมันแบบนั่นแหละไม่กล้าเล่นอายอายปากตัวเองถ้าเราจะพูดไป คือวันนี้น่าจะต้องจัดหลายอย่าง ให้มันพร้อมกับชงกาแฟพรุ่งนี้เลย เพราะว่าวันนี้เขา test run ร้านอ่ะ แล้วพรุ่งนี้เปิดเอง น่ารักไหม ใส่แมส ใส่แมส ดูอีกเราอย่าด้อยค่าหน้าตัวเองลุกทำดีๆคลีน นี่ คน คุณจะได้เห็นแค่มุมนี้ เพราะว่ามุมอื่นผมขี้เกียจย้ายตา หรือว่าคุณอยากจะเห็น ถ้าคุณอยากจะเห็นเราก็พร้อม ที่จะให้ดู อันนี้เป็นกาน้ำร้อนนะคะไปต้มมาม่าเอ้ยไม่ใช่แม่ อะไรอ่ะ คือขออยากให้มีคนเดินเข้ามาแล้วก็หยิบอ่ะ อันนี้คือที่เรากล้าออกจากเพราะว่าเราอยู่ในร้านคนเดียวไงใส่แมสก็ร้อนไม่ใส่ฝุ่นก็เยอะ สบายเลยก็ คนในปั๊มเขาก็แบบ เขาก็น่าจะกำลังคิดว่าฟุกอะ เป็นขโมยหรือเปล่า เพราะผู้จัดการผู้จัดการร้านก็ไม่มีแต่มีไอเด็กเนี่ย อายุ ราวยี่สิบปี เดินเข้ามา แล้วเขาบอกไม่มีใครมาเลยนี่ก็ช็อก พี่เขาก็ช็อกว่าเป็นอะไร อืมไม่ใช่เสียงหัวเราะแต่เป็นเสียงร้องไห้ ไอโฟนเป็นไรชอบหยุดอะหรือว่ามันร้อนไปวะ พี่มันก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นป่ะ ทำดีๆอ่ะคนอันเนี้ยเป็นหัวแบบ ไม่มีรูใช่ไหม มันไว้สำหรับล้างเครื่องถ้าหัวมีรูอ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ ชงกาแฟนี่คือสองหัวด้วยอันนี้ไว้ที่ทำร้านกาแฟที่เรารู้นะ แต่ว่าถ้าถามเรื่องสูตรอาจจะ อาจจะอ้องนิดนึงเพราะว่าไม่ค่อยรู้เรื่องสูตร หืมกลิ่นใหม่มาก กลิ่นใหม่จริงๆ ฝุ่นอย่างเยอะอะไม่เนี่ยไม่เรียกบ่นเขาเรียกว่าสื่อสารกับไงเพราะว่าถ้าเป็นเรื่องจริงอ่ะฟุกก็จะแบบ ก็จะทำไปอะไร ทำแบบไม่พูดอ่ะที่ไม่พูดเพราะว่าไม่ใช่โกรธอยู่เลยนะ ก็เพราะว่า ถ้าทำงานเหนื่อยอยู่แล้วแล้วเราต้องพูดอีกอ่ะ มันก็เหนื่อยกว่าเดิมมาดิ แต่ว่าถ้าลูกค้ามาเนี่ยพูดได้นี่พูดได้อยู่แล้วก็เข้ามาได้นะครับ อยู่สาขาไหนดีไม่บอกดีกว่า <laughs> เดี๋ยวบอกไม่อร่อยเดี๋ยวตามด่าใน YouTube อีกไม่ได้ไม่ได้ เมื่อวานเราวาดรูปด้วย เราวาดลาเต้ครั้งแรกอ่ะ มันก็สวยอยู่นะเดี๋ยวแปะให้ดูถ้าหารูปเจอ พูดไปก่อนลำบากคนตัดต่อ ตัดต่อก็คือ ฟุกเหมือนกัน แต่เป็นคนละอีกเวอร์ชันเป็นเวอร์ชันใส่แว่น ที่แบบว่าตัดจนตาแหก อันนี้ ชื่อที่แปะตรงนี้ แล้วก็ วางไว้ตรงนี้ก่อน เขาหาจะได้หาง่ายๆ ก็เช็ดเช็ดอีกรอบหนึ่ง เพราะแม่งเลอะมากอะเช็ดไปแล้วแม่งยังเลอะอะ อันนี้ไว้ปิดแก้วนะครับสำหรับ Delivery เห็นไหมตาดา เป็นผ้ากันเปื้อนกัน กันเปื้อนไม่ได้เลยอ่ะ ขอบ่นหน่อย ผ้ากันเปื้อนที่กันเปื้อนไม่ได้เลย คุณมาซื้อมันต้องมีสามอันแล้ว เอาไว้ตรงนี้ก่อน อาจจะซื้อมาเผื่อมันพังอะไรนี้ไงกูโขกนี้เราไม่ควรต้องใช้หมดก็ได้ครับ จริงๆอ่ะบาริต้ามันมีสองคนใช่ป่ะ แต่ว่าวันนี้เขาหยุดวันหยุดเขาไงผมก็เลยต้องมาที่นี่คนเดียว แล้วกูจัดเหนื่อยเลย ดูมือดิ มอมอ่ะ เช็ดข้างล่างอีกรอบหนึ่ง รองเท้าผมเพิ่งซื้อมาใหม่ สวยไหม ต้องตอบว่าสวยเท่านั้น แล้วก็กลับมามุมเดิมเย้ ทุกคนอยากซื้อที่แปะหลังโทรศัพท์แล้วแปะตรงมุมให้มันเห็นกว้างๆ โอ้ปั่นปั่นอยู่เนี่ยครับพี่พี่ เรียกพี่ให้หมดอ่ะ ใครน้องช่างมัน ผมยี่สิบ จะเรียกทุกคนว่าพี่ คนต้องเป็นพี่ผม ผมจะเป็นน้องพี่เอง เรามา unbox กันอีกรอบเถอะ พักจัดแล้วไง ไปเก็บนะครับเดี๋ยวคิดว่า เฮ้ยน้องน้องเป็นพนักงานทำไมน้องทำอย่างนี้ ยังมีอยู่สวยน่ารัก ไม่ต้องเติม แต่อยากอัปเดตชีวิตบ้าง อยากเป็น อยากเป็นตั้งแต่เด็กสานฝันวัยเด็ก ให้น้องฟุกคน น้องฟุกตัวน้อยๆแต่ว่าตอนโตก็อยากเป็นอยู่นะ แต่พอทำงานแล้วเหนื่อยมันก็แบบ พักก่อน แต่ว่า เราก็ทำไปเถอะ อย่างน้อย ตัวเราในวัยเด็กก็จะภูมิใจว่า เออพี่ฟุกมันก็พยายามงามนะแบบนี้เลย พี่ฟุกมันก็พยายามแล้วนะที่อยากจะ ทำตามความฝันของหนูตอนเด็กเนี้ย หนูอยากเป็นยูทูบเบอร์พี่ก็จะเป็นให้ วันนี้พี่ก็อยากเป็นอยู่แต่ว่าพี่เหนื่อย กับงาน <laughs> พี่เลยไม่ค่อยอัพคลิป unbox ต่อทุกคน unbox ต่อ โอ้ย หลังก็ห้องหน่อย เกิดแก่ปวดหลังจัง มุมอะไรวะทุกคน โอ้ทุกคนเข้าใจ อันบอกอีกอัน ช่วยด้วยช่วยด้วย แล้วเราให้คนซุ่มซ่ามแบบผมอะมาจับของอะไรเงี้ย ผมต้องระวัง สุดความสามารถ มือสั่นเลยอะ กลัวคือกลัวคือกลัวจริงนะเนี่ยกลัวมัน กลัวเนี่ยเดี๋ยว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  อี ได้แล้ว อืม เอ๊ะเท่าที่มองอะปกติเพราะเราไม่ได้ทำร่วง เราจะทำร่วงได้ไงในเมื่อเราแกะออก แล้วที่ทิ้งอยู่ไหนอีกวะเนี่ย โอ้ย แต่แอบอะ เช็ดกางเกงมันเมื่อกี้กางเกงมันเป็นรอยขาวแหละแต่เช็ดไปแล้วไม่น่าเห็นหรอกอุ้ยก็เดี๋ยวให้มันแต่งหน้าก่อนได้ไหมล่ะ ก็ถ้าแต่งหน้ามันก็ดีมาทำงานนะฮะตังมันเป็นนี่คือร่าง หาเงินแต่ว่าถ้าร่างใช้อ่ะมันจะมีอีกร่างหนึ่ง ก็คือบอมเองเพราะว่าเราใช้แบบ ไม่ต้องแต่งตัวขี้เกียจแต่งแล้วอะปกติแต่งหน้าหนาไม่หนาหรอกแต่ว่าก็แต่งอะ สามสิบนาทีอะไรเงี้ยแต่ว่านี้รู้สึกแบบ โอ้ มันเหนื่อย ทำงานแล้วอ๋อมันเป็นสิวด้วย ถ้าทำงานแล้วแต่งหน้ามากลับบ้านไปมันต้องรีบล้างไงแล้วเราขี้เกียจมันจะเป็นสิวหนักกว่าเดิม แต่ว่าถ้างานสปอนเซอร์จะเข้านะคะเข้ามาได้นะคะพร้อมที่จะแต่งหน้ามากๆเลย เราสามารถแต่งได้ทุกอย่างเลยแต่ว่าออกมาดูดีไหมก็อีกเรื่องนึงแต่ว่า ถ้าคุณอยากว่าเอ้ยน้อง ลองขายอันนี้ที่ร้านให้หน่อยได้ไหมล่ะ แต่ว่าแต่งหน้ามาร้านหน่อย อย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่โดเนท ให้กด thank you ให้มา พี่ พร้อมที่จะลุกขึ้นมาตั้งแต่ตีสี่มาแต่งหน้าเลย แล้วตื่นตีสี่จริงนะถ้ากะเช้าอ่ะกะเช้าเปิดตีห้าสี่สิบห้าใช่ปะ คือแบบถ้าอยากได้เบี้ยขยันนะก็มาสี่สิบห้า แต่ว่าถ้าไม่อยากได้เบี้ยขยันก็คือหกโมง แต่คือมันก็ต้องตื่นตีสี่เพื่อจะได้ทัน รถทันอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ เออก็นั่นแหละ ก็ซ้ำนั่นแหละเฮ้ยซ้ำนั่นแหละใช้ภาษาอะไรไม่รู้เฮ้ยแต่หน้ารู้สึกหน้าเหี้ยมาก อุ้ยอุ้ย ตกใจหมดคิดว่าจะร่วง นี่มี Blue Sky ด้วยอุ้ยชื่อเหมือนชื่อเพลง intro เราเลย ดูดิสวยอ่ะ ที่อยากรู้ว่าใครงับไหมอ่ะถ้าไม่งับอ่ะจะเอาออกมาวางไว้ไง ไอโฟนจะตาย ไอโฟนเหนื่อยที่จะทำงาน เฮ้ยล้างแล้วได้ผลทุกคน เนียนมาก นี่ ดู เนียนมากน้ำมันร้อนด้วยไงในนี้มันก็เลยออก ทุกคน ทุกคนไปไหน คนอยู่นี่ทุกคนมาดูแกะกล่องสุ่มกัน ทุกคนว่าได้อะไร ขอ ขอสีส้มกับสีดำ คนดูพร้อมกันนะอุ้ย secret ไหม secret ไหมทุกคน อุ้ยอย่าขาดถ้าขาดอะ secret แน่ สีส้มสีดำ คน ได้สีส้มกับสีดำเย้ ต้องรีบเล่นก่อนไงเดี๋ยวผู้จัดการมาเราไม่กล้าเล่นมันเขินนะดิ อีกตัวหนึ่งนะครับ เรามาแกะ เอาเอาเราได้สีส้มกับสีดำแล้วใช่ไหม ที่นี่ไม่มีเยอะไม่ได้เลย ขอเป็น เอาเอาสีลุ้งไงสีลุ้งไงสีลุ้งไงสีลุ้งได้ไหมมีหรือเปล่า มีหรือเปล่ามีหรือเปล่า คน ดาดา เอ้ยเราได้ตัวซ้ำว่า เหงาวะว่าเหงาวะ มีร้านให้จัดเยอะแยะ แต่ก็ เราต้องหาความสุขแล้ว ก็ต้องหาช่วงเวลาแห่งความสุขเอาเองเรามาดู ฟุกล้างแก้วกัน เย่ นี่นะเราจะดึงอันนี้ออกนะทุกคน ใช่ นี่ เราก็จะดึงอันนี้ออกด้วย แล้วต้องล้างปะ แต่มันคือแก้วใหม่อะแต่ว่ามันจะมีกลิ่นปะ เดี๋ยวตอนเย็นน่าจะล้างแหละเดี๋ยวรอทางพี่เขาก่อน แต่คิดว่าน่าจะล้างนะเพราะว่าจะล้างทุกตอนเย็น โอเคแล้ววันนี้ไม่ได้เปิดร้านวันนี้แบบ test เครื่อง test อะไรเฉยๆพรุ่งนี้ test พรุ่งนี้เปิดร้าน เดี๋ยวแบบ ดักไว้ก่อนไงเดี๋ยวหาว่าสกปรกมอมแมม ไม่ยอมล้างแก้วให้คือบางอย่างอะเราไม่ได้ตัดลงอะ มันก็ทำ เราก็รู้จรรยาบรรณการทำกาแฟอยู่ทุกคนถึงเราจะทำแค่ ไม่กี่วันก็เถอะ แต่ว่าเราพอเก็ตอยู่เพราะว่าเราก็เคยเป็นลูกค้ามาก่อน ไม่ว่าลูกค้าของแบรนด์ไหนอะแต่ว่านั่นแหละเราก็อยากให้เขาแดกเฮ้ย <laughs> ไม่ใช่ อยากให้เขากินดีๆดื่มอะไรอย่างเงี้ย ใจเขาใจเราแบบไม่นึกถึงแบรนด์นะเราไม่ถึงแบรนด์อะแบบ เราก็เรายังอยากตัวเราเองยังอยากกินอะไรสะอาดเลยใช่ไหมล่ะ เออนั่นแหละก็ทำ สะอาดเท่าที่จะทำได้ ล้างจานกันอย่างมีความสุข โอ้ยก็ล้างปกติแหละไม่ต้องมีความสุขบ้างก็ได้ ก็ล้างเรื่อยๆไม่ต้องมีความสุขตลอดก็ได้ โอ้ยกระเด็นใส่หน้าเนี่ย โอ้ยแบตจะหมดคนพอก่อน เดี๋ยวฟุกไปจัดจัดร้านแล้วก็หาที่ชาร์จก่อนนะ เจอกันนะครับ โทษนะครับที่มีแบบว่า เบอร์เบอร์หายหายบ้างขาดตอนบ้างเดี๋ยว รอดู อีทอย่างนัวแล้วกันเนาะ โอเค วิฟันเหลืองมากเลยอะมุมเนี้ย มุมไหนก็เหลืองเหมือนกัน ดูดิ จัดอย่างสวย สวัสดีครับ วันนี้เลิกงานแล้วเราก็มาตลาดชัชวาล รอรถ เรียกรถมารถแม่งไม่มาสักที กับแบตยี่สิบเจ็ด เกือบแอก แต่ว่า วันนี้ก็ยังรอดมาได้ เพราะว่าคน ได้ยินปะ แต่แบบเสียง เสียงลำโพงเขาโคตรดังอะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปเล่าที่บ้าน ถ้าถ้ายังมีแรงที่จะเล่าอยู่ ก็ เรานั่งกันตรงที่มันแบบว่า รถ เย้ย นั่งตรงที่รถมันค่อนข้างที่จะแบบพลุกพล่านเพราะเรารอรถอยู่เดี๋ยวรถเขามองไม่เราไม่เห็นเรา นี่ก็ แต่งตัวมอมทุกวัน แต่ก็โอเค ไว้ ไว้เจอกันแต่ถ้าไม่เจอก็ปิดคลิปนี้เลยนะครับ ถ้างงตรงไหนก็ขอโทษด้วยนะครับ สลับแล้ว